ก่อนรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 79 นำโชคนะคะ หวยแม่มารปังๆนะคะ เมื่อวานนะคะเลขธูปนะคะเลขธูปเข้าที่
ขอให้รวยปังปัง
45 นะคะตัวแทนนะคะส่วนเลข
ขอให้ดังเปรียงเปรียง
หวยลาวพัฒนาก็เข้า นะคะ
ขอให้รวยปังปัง
58 นะคะ 58 เนาะเต็มๆเลยนะคะ
ขอให้ดังเปรียงเปรีย ง
ส่วนหวยฝันนะคะที่แม่มารฝันเห็นงู2ตัวเกี่ยวกันนะคะ
ขอให้รวยปังปัง ขอให้ดังเปรียงเปรีย
แม่มารก็เอาไป
ง
search ดูที่เอ็มไทยนะคะ
ขอให้รวยปังปัง
มันก็ให้มา ออกตรงๆ3ฮานอยเลยค่ะแตกทั้ง
ขอให้ดังเปรียงเปรีย
09 นะคะ
ง
แล้วก็ 82 นะคะ แล้วก็ 58 นะคะ ถือได้ว่าปังมากๆพอสมควรเลยค่ะ ส่วนงวดนี้นะคะ งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคมนะคะ แนวทางฮานอยนะคะเน้นปกติพิเศษ VIP เหมือนเดิมนะคะ ตัวฟันวันนี้อยู่ที่ 059 นะคะ ส่วนเลข 2 ตัวก็จะมี 01 09 08 07 02 50 51 52 57 54 นะคะ แล้วก็ 93 92 91 97 98 นะคะ ลองเอาไปลุ้นดูนะคะ หลังจากเรารวยหวยรัฐบาลไทยแล้ว เราก็จะไปตามฮานอยกันต่อนะคะ เราจะรวยกันต่อนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ แม่มันก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนจงโชคดีมีชัยร่ำร่ำรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ